ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย <coughs> เวลานี้ก็ถึงเวลาที่จะฟังนิทานก่อนหลับ เรียกว่านิทานก่อนหลับเป็นเรื่องของพระสูตร วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องมหากาล มหากาลหมายถึงกาลเวลาใหญ่ มหากาลนี้มีเรื่องอัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่ง เป็นบุพกรรมเหมือนกัน คือว่าท่านรักษาอุโบสถเดือนละ8 วัน และก็ต้องตายเพื่อการถูกฆ่าโดยการเข้าใจผิด นี่เล่าย่อๆตามท้องเรื่อง ท้องเรื่องมีอย่างนี้เรื่องนี้ไม่ยาวดีสั้นๆ ใจความมีว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวัน ทรงปรารภอุบาสก ผู้พระโสดาบันคนหนึ่งชื่อมหาการ และตรัสว่าธรรมเทศนานี้ว่าอัตนา หิกตังปาปังเป็นต้น เป็นใจความว่าท่านมหาการนี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรดาพระอริยสงฆ์มาก ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคด้วยความจับใจซึ้งใจในความดี ที่สมเด็จพระชินสีห์ทรงประทาน จนกระทั่งจิตใจของท่านนั้นตัดสังโยชน์3ประการได้ ตัดได้แบบพระโสดาบันจะลืมนะ สังโยชน์3รายการ3ข้อต้นเนี่ยข้อต้นนี่มีความสำคัญมาก โดยมากจะมีความเข้าใจผิดว่าพระโสดาบัน จะต้องตัดสกายทิฏฐิได้เด็ดขาด จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราจึงจะเป็นพระโสดาบันได้อันนี้ไม่ถูก ขอยืนยันว่าไม่ถูก เพราะว่าโสดาบันยังถือว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราอยู่ นอกจากถือร่างกายของตนเองว่าเป็นเราเป็นของเราแล้ว ยังถือว่าร่างกายของคนอื่นเป็นเราเป็นของเราด้วย นั่นก็คือผู้หญิงยังรักผู้ชาย ผู้ชายก็ยังรักผู้หญิง ผู้หญิงก็แต่งงานกับผู้ชายผู้ชายก็แต่งงานกับผู้หญิง และคนที่เป็นสามีภรรยากันก็ยังยึดถือในความเป็นสามีภรรยาอยู่ ก็แสดงว่าพระโสดาบันยังยึดร่างกายเป็นที่พึ่งเป็นพำนักต่อไป ยังไม่ถึงก็ตัดร่างกาย ฉะนั้นข้อที่เวลสักกายทิฏฐิ คนที่จะเป็นพระโสดาบันต้องตัดสกายทิฏฐิหมดไม่ถูกผิดมาก ขอบอกว่าผิดถึงที่สุด <coughs> การตัดสัญญา10เขาตัดตัวเดียวสิสกายทิฏฐิ พระโสดาบันกับพระสกิทาคามี พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาส ฉะนั้นคนที่เป็นพระโสดาบันมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเฉยๆไม่ใช่ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ของเราไม่ใช่ของเรา พระโสดาบันกับพระสกิทาคามีมีความรู้สึกแค่ตาย เป็นมรณานุสติกรรมฐาน ในสมถภาวนา ถ้าพระอนาคามีมีความรู้สึกจริงใจ จดจ่อจำอยู่เสมอร่างกายนี้มันเน่ามันสกปรก มันสกปรกโสโครกน่าเสียเอียนตัดกามฉันทะได้ ถ้าอารมณ์ของอรหันต์เท่านั้นที่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบตามนี้และภิกษุสามเณรก็เหมือนกัน ขอยืนยันว่าไม่ผิด ไม่ต้องเล่ากันต่อไปเมื่อท่านมหาการฟังเทศของพระพุทธเจ้า มีความเคารพรักในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์อย่างยิ่ง ต่อมาท่านก็รักษาอุโบสถเดือนละ8 วัน ความจริงเดือนหนึ่ง4 วันพระท่านอาจจะรักษารวดเดียว8 วันหรือวันพระละ2 วันเอาวันโกนกับวันพระก็ได้บาลีไม่ได้บอก มาหลังจากนั้นท่านก็พักอยู่ที่ในพาใกล้ๆกับพระเชตวัน <coughs> มาวันหนึ่งในตอนเช้า ท่านลุกออกจากเขตของพระเชตวันมาที่ใกล้สระโปกรณี หวังจะล้างหน้าล้างตาหรืออาบน้ำชำระร่างกายสะอาดตามแบบฉบับของคนที่ต้องการความสะอาด ในเช้าตรู่วันนั้นก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง มีโจรกลุ่มหนึ่ง ไปงัดแงะตัดช่องย่องฝา ความจริงต้องเรียกตัดช่องย่องหนัก แกไม่ได้ตัดช่องย่องเบา แกไม่รู้แกตัดยังไงตัดไอ้เจ้าของเขาตื่นนี่ ไปเจาะบ้านเขาจะไปงัดบ้านเขาเอาของเขาตื่น พองัดบ้านได้แล้วก็เอาของที่มีค่าตามสมควรถือมาคนละถุงสองถุง เรียกว่าคนละชิ้นสองชิ้น หรืออาจจะเป็นคนละหลายชิ้นก็ได้วิ่งหนีมา เจ้าของก็ตื่นก็เอะอะวายไล่กวดมาชาวบ้านตามมาหลายคน โจรทั้งหมดต่างคนต่างแยกย้ายกันวิ่งไป อีกคนหนึ่งดันวิ่งมาทางวิหารคือพระเชตวัน เมื่อถึงนี่นายมหาการกำลังนั่งจะล้างหน้าก็ไม่ได้สังเกต เจ้าโจรคนนั้นเห็นหมดท่าก็เลยโยนห่อวัตถุที่นำมาเป็นของมีค่าเป็นเงินและทองก็ไม่ทราบ ไว้ใกล้ๆท่านมหาการแล้วก็วิ่งหนีต่อไป ชาวบ้านมาเข้ามาในเขตเห็นโจรวิ่งเข้ามาก็ตามมา เห็นห่อของที่มีค่าวางอยู่ใกล้ๆกับมหาการแต่ความจริงไม่ใช่ข้างตัวเขาโยนมาใกล้ๆแต่ก็วิ่งไป ผู้โยนอาจจะไม่มีเจตนาให้เขาเข้าใจว่ามหาการเป็นขโมยก็ได้ หรืออาจจะตั้งใจคิดว่าโยนทิ้งไว้เขาเห็นของเขาจะได้ไม่ตาม หรืออาจจะคิดเลวทรามว่าเขานึกว่าอีตาแก่นี่เป็นคนขโมยเราก็หมดภัยอันนี้ก็ได้ แล้วก็ชื่อว่าเป็นกรรมของมหาการ ชาวบ้านก็มาพบห่อของที่มีค่า เห็นท่านมหาการนั่งอยู่คนเดียว จึงชี้หน้าด่าว่าไอ้แก่ มึงเป็นโจรปล้นชาวบ้านเข้าของกูมาแล้วทำท่าเป็นคนรักษาอุโบสถอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร สันดานมึงมีความชั่วจะเอาตัวรอดเพราะอาศัยบุญบารมีของพระเจ้าจงอยู่อย่าอยู่เลย มึงจงอย่ามีชีวิตอยู่เลยตายซะเถอะ ทุกคนเข้ากลุ่มลมตีแกตายไปเลย เมื่อแกตายเรียบร้อยแล้วเขาก็นำห่อภัณฑะไปนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เสียทรงตรัสว่าท่านทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ อย่างท่านมหาการนี่ท่านเป็นพระโสดาบัน เป็นคนที่ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร แต่ว่าในที่สุดท่านมหาการก็ต้องตายเพราะถูกเขาประหาร ตอนสายพระเณรกลับมาจากบิณฑบาต หรือบางท่านตื่นเช้าจะไปล้างหน้าที่สาโปกรณีไปเห็นท่านมหาการนอนตายแงแก่อยู่แล้ว เกิดตกใจเวลาฉันภัตตาหารเช้าเสร็จฟังเทศเสร็จ ยังจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ท่านมหาการนี่เป็นคนดีมาก และก็เป็นพระโสดาบัน เดือนหนึ่งรักษาอุโบสถศีลถึง8 วัน ในวันนอกนั้นท่านมหาการก็พูดทรงศีลบริสุทธิ์เพราะเป็นพระอริยเจ้า แต่อยู่ๆแล้วท่านมหาการที่เป็นพระอริยะขั้นพระโสดาปัตติผล ก็ถูกคนทุบให้ตายเล่นโกโก้โดยไม่มีเหตุมีผล ยิ่งใครอยากจะกราบทูลถามองค์สมเด็จพระทศพล ว่าท่านมหาการนี้มีกรรมอะไรเป็นเหตุจึงถูกฆ่าตายอย่างนี้พระเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่ท่านนั้นหลายฟังแล้วคิดตามไม่ด้วยนะไอ้กฎของกรรมเนี่ยมันแปลกชาตินี้เราไม่ทำเขาอยู่เฉยเขาทำเราอาจจะทำเขาก่อนแต่ก็ไม่แน่ กรรมบางอย่างเราไม่ทำแต่เขาเลวผู้เดียวอันนี้มีอยู่จะเล่าให้ฟังวันหลัง ในเมืองพาราณสี ในเมืองนี้ก็มีทางเดินที่เป็นเขตป่า เมืองหมายความบ้านเมืองมันต้องมีทั้งที่เตียนทั้งป่าสมัยนั้นป่ามากกว่าเตียนเพราะคนมันน้อย รถแทรกเตอร์เครื่องตัดจักรกลก็ไม่มีป่าเลยไม่ค่อยจะราบ เวลานี้สะดวก ป่าโล่งดีสะดวกเอาตามองไกลตาไม่ติดต้นไม้ เป็นวาระต้นไม้มีกรรม คือถูกประหารชีวิตด้วยเครื่องจักรทุกวันน่าสงสารต้นไม้ ก็รวมความว่ามีป่ามากไอ้โจรแห่งพวกหนึ่ง เวลาคนที่เขาเข้าไปในป่าชัด จะถูกพวกโจรนี้ปล้นซะบ้างถ้าต่อสู้ขัดขืนก็ฆ่า ฉะนั้นพระเจ้าพาราณสีจึงให้ราชภัฏคนหนึ่งไอ้คำว่าราชภัฏเนี่ยเป็นคนที่พระราชาชุบเลี้ยง เวลานี้ก็จะเป็นเหมือนพวกมหาดเล็กหรือมหาดโต มหาดเล็กคือคนรับใช้หรือมหาดโตคนใช้ผู้ใหญ่ รับหน้าที่ป้องกันอันตราย ให้นำกำลัง ให้นำกำลังส่วนหนึ่ง ไปรักษาอยู่ที่ปากดง เสียงกึ่งกลางคมครำ เผลอไปของมันหล่นมาถูกไมโครโฟน แล้วก็ให้ช่วยคนที่จะเข้าไปในดง ประคับประคองป้องกันอันตรายจากปากตรงนี้ถึงปลายดงโน้นออกสุดดงแล้วก็กลับ นายราชภัฏคนนั้นคือคนพระราชาคนนั้นชื่ออะไรก็ไม่ทราบ เขาก็ทำอย่างนั้นเพราะพระราชาจ่ายเงิน ควบคุมลูกน้องป้องกันอันตรายแก่คนที่เดินลัดป่า แต่บังเอิญเป็นวันหนึ่ง มีชายหญิงสองคน ผัวหนุ่มเมียสาวเมียสวยซะด้วย นำยานมาก็น่าก็จะนำเกวียนมา นำยานนี้มันจะหมายถึงม้า นำเกวียนมาก็หวังจะลัดป่าไปมันก็ยังไม่บ่ายมากนักความจริงพอลัดไปได้ไปทัน ก็บอกนายราชภัฏว่าขอได้โปรดป้องกันอันตรายข้าพเจ้าด้วย นายราชภัฏคนนั้นเห็นเมียเขาสวย ตอนนี้ก็อยากจะเป็นเจียวโจรแย่งนางโมรา แต่จริยาไม่ใช่อย่างนั้น ก็บอกว่าเห็นท่าทางว่าเอ๊ะเมียสวยเอาซะเถอะ แต่ว่าอย่าเอาเวลานี้ลีลามันไม่เหมาะ ก็เลยบอกว่านี่คุณมันเย็นมากแล้วไปพักที่บ้านของผมก่อนเถอะ ชายบุคคลนั้นก็ยังไปบอกไปยังไปทันครับ กรุณาช่วยป้องกันอันตรายผมไปถึงป่าโปร่งทางนั้นด้วยคือออกพ้นป่า นายราชภัฏคนนั้นก็ยืนยันว่าบ้านของผมมีที่นอนดี มีอาหารการบริโภคดีพักก่อนครับไปแล้วมันมืดค่ำจะลำบาก ชายคนนั้นก็ยืนยันว่าจะไป นายราชภัฏจึงให้สัญญากับลูกน้องบอกนำไปบ้าน เขาก็เลยนำเกวียนคือพาหนะเนี่ยไปบ้านเจ้าของก็ต้องไปด้วย จัดที่หลับที่นอนให้ดีเรียบร้อย ตอนกลางคืนก็วางแผน ว่าจะต้องฆ่าเจ้าผัวนี่ให้ได้ฆ่าผัวมันเสียเอาเมียมัน แต่ว่าจะได้เมียหรือไม่ไม่ทราบแต่ฆ่าตายแน่ ตอนกลางคืนเขามีแก้วมณีก็ย่องเอาแก้วมณีไปใส่ไว้ในเกวียนซุกไว้ พอตอนเช้าก็ลุกขึ้นมาเอะอะโวยวายว่าไอ้แก้วมณีเราหายไป สั่งให้คนทั้งหลายกั้นประตูล้อมบ้านให้หมด คนที่อยู่ในบ้านและภายนอกที่ผ่านเข้ามา คนเข้าคนออกและคนที่อยู่แล้วค้นหมด คนในตัวคนทั้งหมดไม่พบแก้วมณี เขาก็เลยนำคนว่าลองไปค้นที่เกวียนหลังนี้สิ เล่มนี้สิ มันก็พบที่แกไปเก็บไว้เอง เมื่อได้แก้วมณีก็ปรามาสด่าว่าฉันเนี่ย อุตส่าห์ป้องกันอันตรายแก่เธอให้บ้านเป็นที่พักอาหารเป็นที่กิน ยังดีไม่พอสำหรับเธอเธอทำไมตามทำตัวไปขโมยอย่างนี้ นายคนนั้นก็บอกว่าผมไม่ได้ขโมยครับแก้วมณีผมก็ไม่มี ผมพักอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ลงไปที่ยานพาหนะเลย เขาบอกว่าแกไม่ต้องพูดปดเวลานี้มันได้ของที่เกวียนของแก จัดการลงโทษด่าประนามเสร็จก็ถอยไปลูกน้องเลยทุบในคนนั้นซะตาย ฆ่าผัวมันเสียเมียเหลือคนเดียว ก็คิดว่าคงไปไม่รอด แต่ขืนดิ้นรนไม่ยอมไม่ตกลงปองชิ้นเขาก็จะฆ่าเสียอีก ยังไงยังไงเป็นภรรยาของเขาจะดีกว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านมหาการที่ตายในเวลานี้ไม่สมควรกับกรรมในปัจจุบัน ว่าในชาติปัจจุบันนี้ท่านมหาการเป็นคนดีมาก ไม่เคยเป็นเวรเป็นภัยกับใครดีทุกอย่าง เพียงแค่ฟังเทศน์จากตถาคตเพียงจบเดียวท่านมหาการก็ได้พระโสดาปัตติผล หลังจากนั้นก็ตั้งตนอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตทรงศีลทรงธรรมเป็นปกติ แต่ว่าเวลานี้ท่านมหาการต้องตาย แต่การตายของมหาการนี้สมพอดิบพอดีกับกรรมในชาติก่อน ทั้งนี้เพราะอะไร ว่าท่านมหาการในชาติก่อนนี่เป็นโจร เป็นในราชภัฏ คือในราชภัฏคนที่ทุบผัวของเขาทุบให้ผัวให้ตายทุบฆ่าผัวมันเสียเมียมันนั่นแหละ คือในราชภัฏในเวลานั้นไปเกิดในมหาการในเวลานี้ ความจริงสมัยนั้นจิตใจก็โหดร้ายแต่เขาก็ดีนะ ปกตินั่นดีแต่ความจริงคนจะโทษผู้หญิง ผู้หญิงสวยๆรูปร่างหน้าตาดีๆมีเสน่ห์มากๆยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นเสมอ ทำให้ผู้ชายนี่ตายได้เยอะ ดูแต่ท่านมหาการนี่เถอะ ในชาติก่อนโน้นท่านเป็นราชภัฏ ความจริงเขาแต่งงานแล้วก็น่าจะทราบว่ามันเป็นสิทธิของเขา คนนี้ก็มีเจ้าของแล้วไม่น่าจะเข้าไปยุ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเองก็มีเมียแล้ว ความจริงคนมันก็แค่คน ความสาวความสวยจะอยู่ได้ไม่นาน ขณะใดที่ร่างกายยังเปล่งปลั่งยังไม่ทรุดโทรมความสาวความสวยมันก็ยังปรากฏ และเวลาการกำหนดเลื่อนไปทุกวันทุกวัน ความสวยก็เริ่มโทรมไปทุกวันเหมือนกัน นี่นางสาว คนสวย ต่อไปเมื่ออายุผ่านการ30 ปีเศษไปก็เป็นนางสวยที่มีความโทรม ที่ร่างกายค่อยๆโทรม ถ้า40ไปแล้วก็โทรมมากหน่อย ถ้าถึง50 60ไม่ทั้งนะไม่ใช่นางสาวไม่ใช่นางโทรม แล้วได้เป็นนางสวย นางสาวก็ไม่ใช่นางโทรมก็ได้เป็นนางสวยหมดความสวยแก่งามแย่ คือแก่หมดราคาหมาเมิน คนก็เมิน หมาไม่แน่เมินหรือไม่เมินไม่ทราบ ถ้าเข้าไปหลักผิดพวกผิดพ้องมันอาจจะกัดอาจจะไม่เมิน ก็รวมความว่าหมดความหมาย แต่ว่ากรรมอะไรคนเราจึงโง่ขนาดนั้น ถ้าราชภัฏทำไมจึงโง่ขนาดนั้นมันพัญญาของเขาน่าจะปล่อยอิสระ แต่ว่าถ้าแย่งพัญญาเฉยๆก็ร้ายกาจมาก อยู่แล้ว แต่ว่านี่พ่อยอดราชภัฏใจแกล้ว ดันหาเรื่องฆ่าผัวเขา แต่ตอนอภัญญาเข้ามาเป็นพัญญาของตนกำลังใจของเธอจะเป็นยังไง การที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ประกอบด้วยความรัก จิตใจก็ยังมีแต่ความทรุดโทรม จิตใจก็ยังมีแต่ความทุกข์มีแต่ความโกรธกวาย ความสุขแห่งการสัมผัสอาจจะมีจากในราชวัตรคนนั้น แต่ว่าหญิงคนนั้นเขาจะหาความสุขความรื่นเริงไม่ได้นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง คนเก่านี่หลีกคนเรานี่หลีกกฎของกรรมไม่พ้น ถ้าขณะท้ายก่อนเราเคยทำกรรมที่เป็นอกุศล เวลานี้ก็ต้องคิดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ไม่ทราบว่าชาติก่อนเราไปสร้างกรรมอะไรกันไว้ บ้านเมืองเกิดการวิปริต ฝนแล้ง บ้างน้ำแห้งบ้าง ฝนแล้งบ้างน้ำท่วมบ้าง มันไม่มีการพอดิบพอดี ที่เป็นอย่างนี้จะไปโทษรัฐบาล จะไปโทษพระมหากษัตริย์ จะโทษข้าราชการใครก็ไม่ถูกทั้งนั้น ก็ต้องโทษกฎของกรรมเพราะว่าในชาติก่อนเราจะคงจะไปยื้อแย่งเขาไว้มาก ไปลักไปขโมยไปคดไปโกงเขามากชาตินี้เราจึงต้องลำบาก ข้าวยากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล ให้ฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลนั้นยังเป็นวาระ แต่ข้าวก็ยากหมากก็แพงนี่สิ ของแพงขึ้นทุกวันแล้วคุมสถานการณ์กันไม่ได้ ซึ่งแตกต่างกับประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียนี่ค่าครองชีพเขา20 ปีเศษเขาไม่เคลื่อนไหว เขามีเนื้อวัวเนื้อควายนี่กิโลละ8 บาท เนื้อหมูดูว่าถ้าฟังไม่ผิดก็จะเป็นกิโลละ9 บาทหรือ12 บาทเท่านั้นเอง ค่าจ้างแรงงานแขกในประเทศอินเดีย วันหนึ่ง2 รูปีเขาพอใจ หรือว่าอินเดียนะก็วันละ2 รูปีนะ ทำงานทำการในวัดพุทธคยาจ้างแขกเข้ามา2 คนที่ไปเห็น ให้เขาคนละ2 รูปีเท่ากับเงิน5 บาท1 รูปีเท่ากับ10 สลึงหรือ2 บาท 50 สตางค์2 รูปีเท่ากับ5 บาทเขาพอ จ้างทำแรงงานอย่างอื่นเขาก็ต้องการ2 รูปี จ้างเดินขบวนก็2 รูปี ใครต้องการให้เดินขบวนแล้วเหตุผลไม่สำคัญ มีอย่างเดียวจ้างฉันให้พูดว่ายังไงเขาเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย สอนบอกให้พูดอย่างนี้เขาจะพูดอย่างนี้ทำแสดงการแบบนี้เขาจะทำอย่างนี้ แต่ว่ามีปัญหาว่าต้องจ่าย2 รูปีก่อนนะ ถ้าได้2 รูปีทำได้ทุกอย่างนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท กฎของกรรมมันเป็นอย่างนี้ อะไรๆก็ใช้รูปีเป็นเหตุ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์บอกว่าโลกนี้เต็มด้วยความเร่าร้อน โลกนี้เต็มด้วยความทุกข์ไม่มีความสุข เพราะสมัยนี้เขาใช้เสียงข้างมากเป็นสำคัญ แต่เสียงข้างมากนั้นท่านได้มาจากเงิน มันก็ไม่ใช่เสียงของอุดมการณ์มันเป็นเสียงรับจ้างมันเป็นความพอใจของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะซื้ออำนาจวาสนา ที่ถึงว่ากันถึงประเทศแขก ประเทศแขกก็แจกกันแบบนี้ประเทศอื่นจะมีการแจกหรือไม่อาตมาไม่ทราบ อันนี้ฟังจากแขกพูดก็พอดีไปเมืองพาราณสี เด็กๆไปกันพระไปกันกลับมาแจ้งให้ทราบว่าที่นั่นเขามีการเดินขบวนกัน แล้วก็มีคนในประเทศแขกนั่นเขาก็บอกว่าการหาคนเดินขบวนไม่ยากครับ ถ้ามีเงินจ่ายคนละ2 รูปีจะเดินขบวนได้ทุกวัน ถามว่าเดินขบวนเพราะอะไรเพราะถือว่าเป็นพรรคการเมือง พรรคการเมืองให้เดิน เดินเพื่อผลประโยชน์ของพรรคเพื่อผลประโยชน์ของส่วนตัวไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของชาติ อย่างนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเรายังเกิดเป็นมนุษย์อีกเราก็จะพบกับความเสื่อมโทรมแบบนี้ ทุกข์ภายในคือการประกอบอาชีพของเราก็ทุกข์ ยังทุกข์ภายนอกจากคนบุคคลแสวงหาอำนาจที่ไม่เป็นธรรม นั่นทางที่ดีพวกเราตัดสินใจไปนิพพานกันดีกว่า ลีลาแห่งการนิพพานก็ของไม่ยากยึดอารมณ์พระโสดาเข้าไว้ตามที่กล่าวมาแล้วคือหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตาย ไม่ประมาทชีวิตคิดเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความมั่นคง ทรงศีลตามฐานะบริสุทธิ์จิตตั้งไว้เพื่อพระนิพพาน ถ้ารักษากำลังใจได้อย่างนี้นั้นขึ้นชื่อว่าบาปกรรมทำอันลามกทั้งหมดที่มีมาแล้วในกาลก่อน จะไม่สามารถนำบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร ให้ไปอบายภูมิได้มีทางเดียวไปสวรรค์อย่างต่ำ และต่อไปพรหมและต่อไปก็ไปพระนิพพาน ดีไม่ดีถ้าบารมีของท่านแก่กล้าก็เป็นนิพพานในชาตินี้พูดมากไปได้บรรดาท่านพุทธบริษัท เทศจะหมดขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี